ตำนานงูผีท้ายวัด ยามค่ำคืนท้ายหมู่บ้าน มีวัดเก่าแก่ ชื่อวัดดอนเงียบ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมาว่าใต้ศาลาเก่าท้ายวัด เคยเป็นที่ฝังศพของจานคำผง หมอผีผู้เก่งกล้า ก่อนตาย เขาเคยสะกดดวงวิญญาณของงูยักษ์ตัวหนึ่ง ไว้ในบ่อน้ำหลังวัด แต่คืนที่เขาตาย คาถานั้นก็เสื่อมลง ทุกคืนเดือนดับ ชาวบ้านมักได้ยินเสียง คล้ายร่างใหญ่เลื้อยผ่านพงหญ้า บางคนเห็นเงาดำยาว เหมือนงู แต่มีหัวเป็นกะโหลก และดวงตาเรืองแสงสีเขียว พวกเขาเรียกมันว่า งูผีท้ายวัด คืนหนึ่ง อิน เด็กหนุ่มในหมู่บ้าน ซึ่งไม่เชื่อเรื่องผี ตัดสินใจออกค้นหาความจริง พร้อมไฟฉายเพียงอันเดียว เขาเดินเข้าไปยังท้ายวัด ลมเย็นวาบเหมือนมีใครมองตามมาจากความมืด เสียงกิ่งไม้หักดัง กรอบทำให้เขาหยุดทันที พอเข้าใกล้บ่อน้ำเก่า เขาพบป้ายเตือนเก่า จนสีลอก เขียนด้วยลายมือสั่นว่า ห้ามปลุกมัน ก่อนเสียงระฆังตี อย่างไม่ทันตั้งตัว พื้นดินใต้เท้าก็สั่นเบาๆ ฟองน้ำทะยานขึ้นจากบ่อ พร้อมกลิ่นคาวเย็นเฉียบ จากนั้น เงาดำยาวเลื้อยพุ่งออกมา มันคือร่างงูยักษ์ หนังหลุดลอกจนเห็นกระดูก ท้องเป็นโพรง ดวงตาเขียววาบเหมือนจ้องทะลุจิตใจ อิน ถอยหลังแทบไม่ทัน งูผีส่งเสียงฮืดเหมือนคำราม แล้วเลื้อยล้อมเขาไว้ ขณะที่มันกำลังกระโจนใส่ จู่ๆระฆังวัดก็ดังก้อง ทั้งที่ไม่มีใครตี เสียงนั้นทำให้สักผีชะงักก่อนจะสลายเป็นควันดำกลับลงบ่อ เงียบสนิทเหมือนไม่เคยปรากฏ รุ่งเช้า หลวงตาเล่าเพียงสั้นๆว่า มันออกมาทุกเดือนดับเพื่อหาคนที่ไปใกล้บ่อ แล้วมองอินด้วยสายตานิ่งลึก เอ็งโชคดี ที่ระฆังช่วยไว้ เพราะถ้ามันกลืนเอ็งไป คงไม่มีใครพบร่างอีกต่อไป ตั้งแต่นั้น ท้ายวัดก็ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปอีก และยามคืนเดือนดับ ถ้าฟังดีๆ ยังได้ยินเสียงเลื้อยคลืดคราด เหมือนมีอะไรเฝ้ารออยู่ใต้บ่อน้ำเก่าเสมอ